กดคำพร้อมกันลูกสะกดอ่านคำพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ฝึกหอ ดอหัดฝึกหัด
สลายคำค่ะตอนรอคำที่แปด คำที่แปดคำว่า คำว่าเสร็จค่ะเสร็จค่ะเสร็จค่ะ
สอเสือ
หานะคะ
รอเรือ รอเรือ
หาให้ครบนะคะเสร็จค่ะ
จอจาน
สระเอตัวไหนมาก่อนคุณโอมเจอหรือยัง ง่ายๆคำนี้ง่ายๆลูกอุ๊
จอจาน
ตัวไหนสะกดคะ
คุณตอเมจอจาน
อ่าไม้แต่คูอยู่ไหนเอ่ยผู้ชายเสียงสระเอไม้แต่คูมายัง มาหรือยัง
แม่จะคูอยู่รอเรือ ทำไมมันไม่มีรอเด็ก
ตังเมมีตัวไหนบ้างคะตอนนี้มีคำว่าอะไรอ้าวอ่านพร้อมกันลูกหนึ่งสองสาม
เซ สอรอ เอดอ จอเซไม่แต่คูเซ
โอเคผ่านอาสลายคำเดี๋ยวเปลี่ยนคำใหม่คำคำสุดท้ายจริงๆแล้วทีนี้คำว่าจันค่ะจันค่ะจัน จันค่ะ อ่ะหาช่วยกันนะคะ อ่ะผู้ชายก็หาผู้หญิงก็หาพยัญชนะผู้ชายสระ ถ้าเสร็จแล้วบอกครูนะ
ทหาร
ตัวไหนการันลูก ตัวหลักการันนะเนี่ยคำที่มีตัวการันนะเนี่ยคำเนี้ย
รอเรือกะลัน
การันไปไหนเอ่ยอ่านพร้อมกัน
จออานอจันทอทหารรอเรือกะลันจัน
เก่งมากเคลียร์ค่ะสุดยอดเก่งมากค่ะ